สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงมัสกัตโอมานขอให้คนไทยที่อาศัยอยู่ในเยเมนอพยพออกจากพื้นที่หลังสถานการณ์สู้รบยังไม่ยุติค่ะ สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงมัสกัตโอมานซึ่งครอบคลุมดูแลเยเมนออกประกาศฉบับล่าสุดว่าขณะนี้สถานการณ์การสู้รบในเยเมนยังไม่มีทีท่าที่จะยุติและมีโอกาสทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นอีกทั้งหลายชาติต่างทยอยอพยพพลเมืองของตัวเองแล้วจึงเห็นสมควรให้คนไทยทุกคนในเยเมนอพยพโดยเร็วที่สุดและขอความร่วมมือผู้ที่ต้องการอพยพทุกคนแจ้งชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์อีเมลหรือช่องทางการสื่อสารอื่นๆที่สามารถติดต่อได้รวมทั้งสำเนาหนังสือเดินทางมายังอีเมลของสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงมัสกัตโอมานแต่หากผู้ที่ยืนยันจะอยู่ในเยเมนก็จะต้องยอมรับถึงความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตและทรัพย์สินอีกทั้งขอความร่วมมือจากคนไทยในเยเมนทุกคนที่มีโทรศัพท์มือถือเปิดโทรศัพท์ตลอด 24 ชั่วโมงทั้งนี้สถานเอกอัครราชทูตไทยประสานข้อมูลดังกล่าวไปยังนายซาอาทับทิมใหม่ประธานนักเรียนไทยในเยเมนเพื่อช่วยประสานรวบรวมรายชื่อคนไทยในเยเมนที่ประสงค์อพยพออกจากเยเมนแล้วด้วยอีกทางหนึ่งส่วนสถานการณ์ล่าสุดในเยเมนกองทัพพันธมิตรอาหรับที่นำโดยซาอุดิอาระเบียยังเปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศอย่างต่อเนื่องทั้งในกรุงซานาและตามเมืองสำคัญต่างๆที่อยู่ภายใต้การยึดครองของกลุ่มกบฏฮูตีนายบันคีมูลเลขาธิการสหประชาชาติแถลงการเรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องให้ปฏิบัติตามหน้าที่ภายใต้กฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศหลังมีรายงานผู้เสียชีวิตที่เป็นพลเรือนแล้วเป็นจำนวนมากขณะที่กองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติในเยเมนเปิดเผยว่าความรุนแรงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้มีเด็กเสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 62 คนและบาดเจ็บกว่า 30 คน